วารสารการเงินธนาคารมีเจตนารมณ์แน่วแน่ที่จะสนับสนุนความสำเร็จของสถาบันการเงินและองค์กรธุรกิจ เพื่อประโยชน์ของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนของประเทศและสังคมส่วนรวม วารสารการเงินธนาคารเป็นผู้ริเริ่มการมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมอย่างสร้างสรรค์ให้กับบุคลากร สถาบันการเงิน องค์กรภาครัฐและเอกชน ในแวดวงตลาดเงิน ตลาดทุน และธุรกิจ ให้เกิดแรงจูงใจ ในการพัฒนาศักยภาพ ให้พร้อมรับการแข่งขันในระดับภูมิภาค และระดับโลกได้อย่างแข็งแกร่ง
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards อีกครั้ง และขอชื่นชมวารสารการเงินธนาคาร ที่ได้จัดงานมอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้มาตั้งแต่ปี 2551 อย่างต่อเนื่องและเป็นปีที่ 18 รางวัลนี้ถือเป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น ทุ่มเท และศักยภาพขององค์กรในภาคการเงิน ภาคธุรกิจ รวมถึงบุคคล ที่มีผลงานโดดเด่น ดำเนินงานที่สร้างคุณประโยชน์ต่อส่วนรวม จนได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ผมขอชื่นชมทุกท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจกลุ่มต่างๆ ที่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถในการดำเนิน ธุรกิจ การปรับตัว ท่ามกลางโจทย์ที่ท้าทาย และภาคการเงินทั้งธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทประกันและกองทุนต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการบริการ อย่างมีคุณภาพ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่ง ว่าด้วยความตั้งใจและวิสัยทัศน์ของทุกท่านในที่นี้ จะเป็นพลังสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนการปรับตัวของประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งและราบรื่น
รางวัล นักการเงินแห่งปี 2567 Financier of the Year 2024 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนายธนาคาร และนักการเงินที่มีผลงานโดดเด่น มีวิสัยทัศน์กว้างไกล พัฒนาองค์กรให้เจริญก้าวหน้า มีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ และทำคุณประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม ซึ่งผู้บริหารที่ได้รับรางวัลได้แก่ คุณชาติสิริโสพลพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณชาติสิริขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ รางวัลธนาคารแห่งปี 2568 Bank of the Year 2025 เป็นรางวัลที่มอบให้กับธนาคารที่มีผลประกอบการรวมยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปี ซึ่งในปีนี้มี 2 ธนาคาร ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณชาติสิริโสพลพนิษฐ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
This is the Money and Banking Awards. Money and Banking Awards.
และอีกหนึ่งธนาคารค่ะ ที่ได้รับรางวัลธนาคารแห่งปี 2568 Bank of the Year 2025 ได้แก่ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณกฤษจันทโนทก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
Banking Awards. Money and Banking Awards.
รางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2568 Best Retail Bank of the Year 2025 ซึ่งธนาคารที่ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่ ธนาคารออมสิน ขอเรียนเชิญคุณวชิราการสุด รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
Money and Banking Awards.
รางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2025 ในสาขาบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2568 Best Security Company of the Year 2025 ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทหลักทรัพย์ ที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมในรอบปี ซึ่งบริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณสุกิจตั้งมณีนิมิตรกรรมการผู้จัดการหัวหน้าสายงานหลักทรัพย์สถาบัน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนขึ้นรับรางวัลค่ะ
Money and Banking
รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณมนตรีลาวัลชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ขึ้นรับรางวัลค่ะ รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีตลาดหลักทรัพย์ MAI บริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัท Exotic Food จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณจิติพรจันทรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัท Exotic Food จำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
รางวัลเกียรติยศ Money and Banking Awards คือรางวัลอันทรงคุณค่า ที่จะผลักดันให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีความก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อสร้างรากฐานความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจการเงินของประเทศ ได้อย่างมั่นคง และยั่งยืน